ค่ะพี่น้องค่ะนะคะมื้อนี้บรรยากาศก็สิอึมครึมค่ะหุบเขาอยู่เทิงพุ่นใบไม้ก็สิเปลี่ยนสีเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่สาวๆซูมเข้ามาให้เบิ่งค่ะมันก็สิเปลี่ยนสีค่ะพี่น้องค่ะนะคะใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีเบิดแล้วเนาะค่ะ มันก็สิเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะเห็นบ่เปลี่ยนสีเบิดเหลืองๆงามๆอยู่เทิงพุ่นเห็นบ่ค่ะเห็นบ่งามบ่พี่น้องนะคะอันนี้ของสาวซา สวนผักไอสแตมญี่ปุ่นทักทายไอสแตมก่อนจากกันนะคะ สวัสดีครับ ฮัลโหล คุณนาย ฮัลโหล Hast du gewusst? Natürlich. โอ้มัง ค่ะพี่น้องคะนะคะ ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้กับพ่อกับ Gibsy นางสาวส่าสะใภ้เยอรมันนะคะ มื้อนี้ออกมาสวนผักค่ะนะคะ เอาสวนผักนี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบห้า แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ จะตั้งชื่อว่า อ่า เก็บบักพริก ลื้อบักพริกหนีหนาวเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สาวซาเบิ่งอ่า สภาพอากาศเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ประเทศเยอรมันกะ เริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เบิ่งสภาพอากาศมื้อนี้นะคะ ตอนนี้ก็สิอยู่ สิบ สององศานะคะยามมื้อคืนก็สิอยู่สี่องศาห้าองศามื้อนี้กับมื้ออื่นนะคะ ส่วนวันจันทร์วันอังคารก็สิยามมื้อคืนก็สิอยู่สององศาหนึ่งองศาแล้วก็ศูนย์องศานะคะเพราะฉะนั้นสาวซาก็เลยออกมาเก็บบักพริกนะคะ มาลือบักพริกค่ะ กะ สาวซาก็เก็บไปหลายรอบแล้วค่ะพี่น้องแต่ว่าสาวซาบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งนะคะเก็บขายไปหลายรอบแล้วนะคะ <laughs> บ่ได้เก็บไปกินเจ้าของซ้ำนะคะเก็บขายเบิดนะคะเจ้าของได้กินพริกเขียวแบบนี้ <laughs> ซุมนี้สิเป็นบักพริกเขียวนะคะเก็บ มันแดงบ่ทันเนาะแต่ว่ามันก็แก่อยู่ค่ะมันก็บ่ได้อ่อนนะคะเนี่ยจังเสียก็ต้อง ต้องเก็บนะคะพี่น้องก็ต้อง ดกจังสีเลยนะคะ <laughs> ดกอย่างนี้เลยนะคะเพราะว่า เนี่ยจังสี เสียดายให้จังสีนะคะมันก็มีแดงอยู่จ้ะ เห็นปะจังสีมันก็มีหมากแดงให้อยู่จ้ะหมากแดงแซมมาอยู่นะคะ มันกะซุ่มแก่ๆจังสีเขาก็บ่มไว้สองมือค่ะ บ่มไว้มือสองมือก็แดงค่ะจังสี โอ้ยเสียดายให้พี่น้องเอ้ย มันก็ต้องเก็บนะคะ นะคะ ถ้าบ่เก็บประสันเฮากะแข็งถิ่มซื่อๆนะจ๊ะ ต้นนี้ก็งามด้วยสิขุดต้นนี้ไปปลูกบ้าน โอ้ยเสียดายขอยทำใส่บ่ได้ งามบ่พี่น้องโอ้ยขอยเสียดายให้เออค่อยไปเด็ดเอา ซุ่มสิ เนี่ยจังเสียโอ้ยตายเบิดด้วยเนี่ย ต้นนี้ก็สิล่มแล้วดึงออก นี่จ้ะ มึงดูเสียดายต้นพริกให้ <laughs> ดึงออกจากต้นละมือเนี่ย จังสี่ อือ มา มันก็แก่ให้อยู่ได้พี่น้องเนาะเอาไปบ่มเอา บ่มสองมือมันก็แดงแล้วเนาะค่ะ โอ้ยเสียดาย ต้นนี้งามอยู่ ต้นนี้แล้วเนี่ย ต้นนี้ก็เอาออกรถ ค่ะ ดึงออกซี่รถแล้วบัดนี้เนี่ยค่อยมาลีเอาโอ้เสียดายให้ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ เสียมันล่ม ต้นนี้ โอ้ยมีแต่หมากก่อน กากซากอยู่ ก็จังใดเนาะเสียดายให้ ฉันบ่เก็บกระตายทิ่ม ต้นนี้ไงนี่ อื้อ จ้ะ ซึ่งนี่ต้นนี้แดง ต้นนี้ก็ออกแล้วบ่รู้ เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อจ้ะ ผู้ใดอยากได้เอาไปปลูก ต้น ไหนซุ่มจังซี่สิ รอดให้บ่ฮึ สิเก็บเอาก้อนดอกเว้ยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว มาหลีบักพริกน้ำกันแล้วจ้ะ <laughs> ที่นี่ เออ ใบมันเพิ่นว่าเอาไปอ้อมว่าสั้นค่ะ นะคะ มาค่ะบัดนี้พี่น้อง มา หลีบักพริกซอยกันบัดนี้ค่ะ นะ มันแดงกะสิ เก็บเอาไว้สิละจ้ะ เสียดาย เก็บซุ่มนี่นี่ ถิ่มอยู่นี่โลดบ่ต้องเอาขึ้นเมื่อเฮือนยาก ป้าก็สิไปเมียนไว้ใส่บัดเนี่ยขึ้นหลายแท้ ผู้ใดอยากได้บักพริกเขียว มาเอาเด้อจ้า โลละบักพริกเขียวซื่อๆโลละจักบาทเหรอ ซุ่มน้อยๆอ่อนๆนี่ก็เก็บ อัน ไว้สิไปเฮ็ดเป็นลูกโดดเนาะพี่น้องเนาะ เวลาแกงเวลาออม โอ้ยเสียดายให้หมากใหญ่ใหญ่พี่น้อง มึงหมากใหญ่ๆอวบๆอ่ะ ไอ้สแตมอยู่พุ่นจ้ะแล้วก็เมียนก็สิพากันเมียนแล้วบัดนี้ เมียนสวนเคลียร์สวน ฝากติดตามแน่เด้อจ้าพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวซ่าเฮ็ดคลิปลง YouTube แน่เด้อค่ะ กะสิ คอนเทนต์ของสาวซ่ากับมีหลากหลายค่ะ แล้วแต่มีคลิปหยังก็ลง <laughs> นะคะ กะลงไปทั่วทิศทั่วแดนละพี่น้องอืมบ่มีบ่มีชัดเจนปานใดนะคะ ยามร้อนก็สิมีนี่ล่ะค่ะอยู่กับสวนผัก ยามหนาวก็สิ ดูหนังฟังเพลงไปซะละเนาะ โอ้ยเสียดาย <coughs> เสียดายซุ้มมันอ่อนขึ้นไหมเนี่ย ซุ้มมันอ่อนขึ้นไหมก็หลายหลายเด้พี่น้อง หมากอ่อนๆแหมเบิ่ง หมากน้อยๆเห็นบ่จ้ะ หมากน้อยๆซุ้มขึ้นไหมจังซี่โอ้ยเสียดายให้ มันเอาไปมันก็ขมล่ะซุ้มเนี่ยบ่เป็นตาไอ้กิน ทิ่ม เนี่ย หมากแดงๆจังซี่จ้ะ เก็บไปบ่ม นี่หมากแดง <laughs> นี่ค่ะซุ้มแดงกับแดงให้อยู่ เก็บขายไปหลายกิโลแล้วเด้จ้ะ แต่ว่าบ่ได้เก็บอัน บ่ได้เก็บหมากแดงไว้กินเจ้าของ <laughs> ขายเบิด นี่ค่ะ ผู้ใดอยากได้สั่งมาเด้อจ้า หมากพริกเขียวเขียว เขียวอ่อนล่ะ <laughs> หมากพริกเขียวหมากพริกอ่อน กิโลละเจ็ดบอกเพิ่นขาย คันผสมจังกิโลละสิบกว่าสิบสอง บอกเพิ่นขาย คันแดงล้วนก็กิโลละสิบห้า ยูโรเด้อจ้ะ ดกคักดกแน่โอ้ยสะอ่อน คลิปมันก็สิยาวโพดเด้เนาะพี่น้องเนาะ คันซาซาบ่ตัดออกก็ได้ ผู้ใดมีคอมเมนต์เอาผู้ใดมีอันใดกะเขียนบอกสาวซ่าแหน่เด้อพี่น้องเด้อหรือว่าอยากให้สาวซ่าเฮ็ดคลิปอีหยังกะเขียนบอกสาวซ่าแหน่นะคะ บางเทื่อก็คิดคอนเทนต์บ่ออกคิดว่าสิเฮ็ดคลิปจั่งใดบ่ออกนะคะ หรือว่าผู้ใดอยากถามอีหยังก็ถามเข้ามาได้เด้อจ้าสายฝอเมียฝรั่งเนาะบ่เก็บก็แข็งถิ่มซื่อๆแหล้วพี่น้องคันบ่เก็บอ่ะ เพราะว่ามันคันมันเป็นน้ำแข็งแล้วมันก็ตายแล้วมันบ่ทนจ้ะมันบ่ทนน้ำแข็งป๊าดสิบ่ได้เต็มกระตาพู้นบ่หลายแท้ขนาดหัวก็เบิดต้นเดียว <laughs> เสียดายเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเอ้ยหัวก็แล้วต้นเดียวจั่งใดสิแล้วง่ายบัดนี้เอาซะละเนาะพี่น้องเนาะสาวซ่าสิไปเก็บแล้วก็ค่อยมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสาวซ่าเก็บได้ทำใดบักพริกสาวซ่ามันก็สิมีอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะเดี๋ยวซาสิให้เบิ่งต้นบักพริกอีกว่ามันมีหลายปานใดเนาะค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนสาวซ่าเก็บแล้วอีกทีนึงพร้อมคลิปมันสิยาวโพดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวฟ้าวนี้จากกันเด้อนี่จ้ะพี่น้องต้นบักพริกสาวซ่าก็มีอยู่ประมาณสาม สามสิบต้นพู้นละจ้ะเห็นบ่แถวนี้ก็แม่นเบิดซุ้มแดงๆก็มีอยู่จ้ะทั้งพี่ก็แม่นอีกจ้ะอยู่ในอันอยู่ในซุ้มนั่นก็แม่นบักพริกค่ะค่ะนะคะเอาเดี๋ยวสาวซ่าสิไปเก็บไปลิเอาหน่วยให้มันแล้วก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะว่าสาวซ่าเก็บได้หลายปานใดนะคะค่ะเพื่อนๆนะคะ <laughs> เก็บได้ท่องกับตาแล้วค่ะเก็บบ่แล้วค่ะมื้อนี้นะคะเก็บได้ซ้ำนี่เมื่อยฝนสิตกหามแล้วนะคะเดี๋ยวมื้ออื่นจังสิมาเก็บใหม่นะคะได้ท่องกับตาค่ะพี่น้องมีแต่พริกพริกเขียวมันก็เขียวแก่นั่นแหละจ้ะแต่ว่ามันบ่ทันได้แดงค่ะดูพี่น้องงามบ่ให้เบิ่งใกล้ๆงามบ่ค่ะ <laughs> เอาพี่น้องเนาะก็เหลืออีก เครื่องเกินเครื่องพุ่นละจ้ะเหลืออยู่ นี่ นี่ก็ประมาณจักกอเนี่ย สามแถวแถวละห้ากอสิบห้าต้น อยู่นั่นก็ประมาณสิบต้นอยู่นี่ก็ประมาณสิบต้นนะคะเหลืออีกประมาณ สาวกว่าต้นสามสิบต้นค่ะได้อยู่ค่ะ ก็สำหรับ มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายคือเก่านะคะฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวซาในเด้อจ้ามื้อนี้สวนผักนี่นะคะเป็น อี พี ที่สิบ ยี่สิบห้าเนาะพี่น้องเนาะค่ะกะมา ม่างบักพริกค่ะมาลือบักพริกเนาะพี่น้องเนาะเก็บบักพริกขึ้นหนีหนาวเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ กะตกออกนี่จุ่มเบิ้งนี่ค่ะ ก็เหลืออยู่จุ่มพุ่นกับจุ่มพุ่นมื้ออื่นก็สิมาเอาใหม่ค่ะเนาะ เดี๋ยวรอติดตามกันนะจ๊ะเดี๋ยวซาสิให้เบิ้งสวนผักรอบๆเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศมื้อนี้ อ่าใบไม้ก็สิเริ่มเปลี่ยนสีใบไม้เปลี่ยนสีแล้วล่ะจ้ะว่าแม่นเริ่มเนาะใบไม้ก็เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองหมดแล้วเดี๋ยวซาสิให้เบิ้งรอบสวนผักเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ้งนำกันเลยจ้า ส่วนสองต้นนี่สิเอาขึ้นเมื่อบ้านนะคะเนาะสิเอาขึ้นมาไว้เทิงบ้านค่ะ พี่น้อง <laughs> ขึ้นไว้สองต้นมันสิรอดบ่นะคะ ค่ะพี่น้องค่ะนะคะ มื้อนี้ บรรยากาศกะสิอึมครึมค่ะ หุบเขาอยู่เทิงพุ่นใบไม้ก็สิเปลี่ยนสีเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ซาซาซูมเข้ามาให้เบิ่งค่ะมันก็สิเปลี่ยนสีค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีเบิดแล้วเนาะค่ะ มันก็สิเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะเห็นบ่เปลี่ยนสีเบิดเหลืองเหลืองงามๆอยู่เทิงพุ่นเห็นบ่ค่ะเห็นบ่ งามบ่พี่น้องนะคะ อันนี้ของสาวซา สวนผักไอสแตมอยู่พูนทักทายไอสแตมก่อนจากกันนะคะ สวัสดีครับ ฮัลโหล
สวัสดีครับ
คุณนะ ฮาสุกิฟุส นัทริกโอมัน ค่ะพี่น้องคะนะคะ
Ja, ich bin nicht draußen oder drin in der Wohnung.
สำหรับมื้อนี้กา ลากันไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยจ้านะคะ เอาก้อนสีเดียวฟ้าให้เบิ้งอีกก่อน นี่ค่ะเบิ้งนี่ที่จะซ่าออกเนาะพี่น้องเนาะ นี่เหลืออยู่จุ่มนี่ กับจุ่มนี่ กับจุ่มพูนค่ะ <laughs> ส่วนผักก็นั่นก็ตายเบิดล่ะก็เหลืองเบิดแล้วพี่น้องก็สิได้ปล่อยทิม ผักซีผักหอมป้อมค่ะ อืม เนาะพี่น้องเนาะ